นี่คือนะครับนะฮะเบอร์ ไอ ซี นะครับ ไอ เอส นะฮะ สองสี่ ซี นะครับ หนึ่งหก นะครับนะที่เราจะเอามานะครับเอ่ออัพนะฮะอัพเฟิร์มแวร์นะครับให้กับทีวีรุ่นนี้นะครับก็คือทีวี Sony Wega นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ไอ ซี ตัวเนี้ยจะเป็น ไอ ซี ที่ไม่มีข้อมูลใดๆนะครับค่ามันจะขึ้นนะครับอย่างลักษณะอย่างที่เห็นนะครับนะไม่มีข้อมูลใดๆนะฮะนะนะเดี๋ยวเราจะนะครับทำการ นะ ใส่ข้อมูลให้กับ ไอ ซี ตัวนี้นะครับนะ อันดับแรกนะครับนะเราก็จะ เปิดนะครับไปที่ ข้อมูลนะครับที่เราเก็บไว้นะครับในโฟลเดอร์นะครับตัวนี้ผมจะเก็บไว้นะครับคำว่า Sony นะครับนะจากนั้นนะครับก็จะคลิกนะครับนะคลิกที่โฟลเดอร์นะครับนะแล้วก็มาเครื่องหมายถูกนะครับ นะ ต่อมานะครับนะเราก็จะทำการก็คือนะฮะโปรแกรมนะฮะมาที่โปรแกรมก่อนนะฮะแล้วก็กดไปที่โปรแกรมนะฮะสังเกตว่านะครับนะฮะกดที่โปรแกรมเนี่ยนะฮะในส่วนของเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์การลงนะข้อมูลเนี่ยนะครับมันจะขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับมันจะมีข้อความขึ้นมานะครับเทียบข้อมูลนะครับก็คือเราก็กดโอเคนะครับจากนั้นนะครับเรามาดูว่าในส่วนของ ไอ ซี เนี่ยนะครับ ไอ ซี สองสี่ นะครับที่เราอัพเฟิร์มแวร์เนี่ยมันมีข้อมูลไหมนะครับนะถ้ามันยังไม่มีข้อมูลนะครับก็แสดงว่ายังไม่สามารถลงได้นะครับนะก็ทำการลบใหม่นะลบใหม่ นะลบข้อมูลเสร็จนะครับเราไปที่เปิดนะฮะเปิดไฟล์นะครับนะจากนั้นนะครับไปคลิกที่โฟลเดอร์นะฮะนะเห็นไหมครับตัวนี้นะครับข้อมูลมันจะเปลี่ยนไปเห็นไหมครับนะฮะนั่นหมายความว่า ไอ ซี ตัวเนี้ย นะฮะมีข้อมูลเรียบร้อยแล้วได้ทำการข้อมูลนะฮะลงข้อมูลหรือก๊อป อี พรอม ข้อมูลของเครื่อง Sony Wega ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะเนี่ยก็จะขึ้นลักษณะนะครับ นะเป็นลักษณะตัวเลขนะครับตัวเลขข้อมูลนะครับหรือข้อมูลดิจิตอลตัวนี้นะครับ